ญพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านเนาะ ไทยเสาร์วันที่3พฤศจิกายน2566นะฟังธรรมะกัน นะหยิบประเด็นนี้อย่างมาเว้าก็เป็นธรรมะหมดละ นะบ่มีหยังบ่แม่นธรรมะ นะธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ เห็นอยู่นั่นมันก็ดับไป นั่นแหละคือธรรมะ นั่นที่บ่แม่นธรรมะคือหยังล่ะ มันเป็นกิเลส มันเป็นตัวเป็นตน มันเป็นกรรมนั่นแหละ ฟังหลวงพ่อว่าแล้วมันเป็นกรรม มันเป็นตัวเป็นตน มีความยึด อันนี้แหละอัตตาตัวตน ความเห็นผิด ความบ่รู้ บ่ได้มาเรียนรู้ซื่อพิจารณาก็เลยบ่รู้หลงไป ว่า อาศัยกิเลส คือตัวสร้างตัวตนนั่นแหละความบ่รู้มันก็เลยมี ความเห็นผิด ในรูปล้างในล้างนะมันไปตามภพ ภพก็คือใจนั่นแหละภพภูมิของใจ ลักษณะของใจที่มี กิเลสทางใดทางบาปทางบุญมันก็ไปตามกรรมที่เจ้าของสร้าง นั่นแหละเรื่องของกรรมนี่ก็เป็นเรื่องละเอียดคือว่าละ แต่ว่าถ้าเราเข้าใจในเรื่องของ โลก คือเสือในกฎแห่งกรรมนี่ก็เราก็ สิมาทำบุญกัน ละความเห็นผิด นะที่ว่า บุญมันมีบาปมี นรกสวรรค์มี พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ละ นี่เฮาแล้วมี ความเห็นที่ถูกต้องในนี้มันก็สิ เว้นโซ่นั่นแหละทำความดี เพราะว่าความดี มันเฮ็ดให้เรามีความรู้สึกดีเด้ เนี่ยความรู้สึกดีมันก็ยังเป็นแนวทางที่ว่ายังมีตัวตนในความรู้สึกที่ดี เอิ้นว่ากรรมคือกัน เนี่ยต้องมาพิจารณาไปเรื่อยๆนี่แค่เรื่องของโลกนะโลกนี่มันต้องมีเฮามีสุขมีทุกข์ มีการทำบาปทำกรรม เนี่ยเพิ่นก็จังว่าคนตายไปก็มีแต่บุญแต่บาปติดตัวไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของกรรมเห็นป่ะ เป็นเรื่องของโลกที่สอนให้คนเฮ็ดความดี เฮ็ดบุญกุศล สวงกฐินก็มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเด้วเนี่ย วันพระวันเอียงก็กระตุ้นกันทำบุญ ทำคุณงามความดีเพื่อจะไปเกิดในทางที่ดีทางสุคติ บางคนก็เชื่อ บางคนก็บ่เชื่อ เห็นบ่ บางเทื่อก็เฮ็ดบุญไปก็กลายเป็นบาปก็มี เพราะบ่เข้าใจในบุญกุศลที่แท้จริงคือหยัง มันเป็นเรื่องของจิตใจ เดี๋ยวไปฆ่าสัตว์มาเฮ็ดบุญเนี่ยนี่ เพิ่นแปลว่าได้บุญ จักมันไผบ่ ว่าได้บุญ สิเป็นพระเจ้าอาวาสก็ได้บ่ ไปเอาอันนั้นมา อยากกินอันนั้นในนี้ พระก็บ่ อันนั้นก็บ้าไปนำกัน เจ้าของโยมก็เชื่อไปนั่นนั่นแหละ เห็นบ่ บ่ได้ศึกษา คิดว่าได้บุญอีหลี ที่แท้แล้วได้บาป พากันลงนรกกันหมด นี่แหละ หลักคำสอนพุทธเจ้ามันมีให้เฮาพิจารณากัน บ่ถ่ายทอดในแนวทางที่มันถูกต้องก็พากันไปในทางผิด คือว่าแล้ว แล้วก็การสิแก้ความเห็นมันก็ยาก คือว่าแล้ว มีความเชื่อมันน่ะนะ เอ้า เจ้าอาวาสนะเพิ่นเว้าแนวนั้นเด้ เจ้าเป็นไผ ก็บวชมาคือเว้าแนวนี้ เพราะว่า เห็นบ่ เชื่อมาแต่กี้นะ สอนยากกับคนหัวงอๆ นี่ล่ะ เว้ายาก คนหัวงอๆ เกิดก่อนเพิ่นว่า <laughs> ฮู้มาก่อน เพราะว่า อันนี้มันเป็นบาป มันเป็นบุญ ฮู้มาก่อนสู อาบน้ำฮ้อนมาก่อน นี่แหละ โอ้ เกิดก่อนก็ตายก่อนคือกันนั่นล่ะ แม่นบ่ มันบาปกรรมมันก็อยู่ในการกระทำที่ไปทางชั่วก็บาปกรรม ทางดีก็บุญกรรม เนี่ย ฟังบ่ได้ฟังจักเทื่อ ในการแนะนำเหตุปัจจัยของกรรม คือหลวงพ่อเพิ่นเว้านี่ เห็นบ่ เพิ่นอธิบายละเอียดแท้ ครูบาอาจารย์เพิ่น เฮาเคยได้ฟังบ่ล่ะ โอ้ย เฮ็ดบุญ อีหยังน้อ ไปเฮ็ดบุญเนาะ โอ้ ฆ่าไก่ เพราะว่า หาไก่แซ่บๆ นี่ล่ะ พ่อมึงมัก พ่อมึงมักต้มไก่ ตับไก่ บ่ได้ฆ่าอันนี้ล่ะไป จับหักคอมันแอ๊กหองเสร็จ นี่แท้สิบาปแล้วเบ้อหั่นน่ะ ทุบหัวปลาคอปุ๊บ นี่ล่ะ เอาไปลงวัด ลูกสิกินก็หายโลเอะ มึงอย่าไปกิน กูสิเอาไปให้พระ ให้พ่อมึงกิน พ่อมึงตาย เพิ่นว่า จั่งได้ผล นั่น เชื่อกันมานั่นน่ะ แม่นบ่ <laughs> มันว่าเพิ่นได้บุญฆ่าสัตว์ แล้วก็กู้มื้อก็ยังเชื่อกันอยู่นี่นะ คนหาเงินเรี่ยไรแจกซองในนี้ละนี่ ไปเฮ็ดให้เขาเป็นทุกข์ แจกซอง มีจิต ตามโรงงานตามอีหยังไป เขาก็ โอ้ย หายแล้วซอง กูสิเอาเงินสิได้โน้ซื้อซอง ว่า ของคนก็ได้ ว่าป่ากฐินวัดนั้นวัดนี้ และบุญแท้จริงครูบาอาจารย์เพิ่นจังว่าอ๋อทำด้วยความ เห็นถูกต้อง บุญมันเกิดจากการเจตนาที่เป็นบุญมีความศรัทธา ว่าบุญเกิดจากใจที่เห็นว่าโอ้เพิ่นเฮ็ดความดีเห็นบ่ศรัทธาในความดีความว่าบุญก็คือความดีเฮ็ดแล้วเป็นการสงเคราะห์กัน ได้สร้างประโยชน์ คือมาทำบุญในวัดนี่มันมีประโยชน์หยังวัดเนี่ย สร้างไปเฮ็ดหยัง สร้างแล้วกราบอ้อนวอนบ่หรือสร้างเพื่อรู้หยัง ก็ต้องประกอบด้วยปัญญาโอ้เพิ่นสร้างว่าเพราะ เฮาได้รู้จากครูบาอาจารย์จากคำสอนพุทธเจ้าว่า วัดนี้เป็นสถานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ บุญอย่างน้อยเป็นบ่บุญบาปอย่าไปเฮ็ดบุญอย่าไปเฮ็ดบาปเด้อมันละตกนรกให้เฮ็ดบุญเด้อขึ้นสวรรค์เนี่ยนี่พื้นฐาน ของคนมาเรียนรู้ศีลธรรม คุณงามความดี สัมมาทิฏฐิเบื้องต้นสัมมาทิฏฐิทางโลก สัมมาทิฏฐิทางพ้นโลกก็คือการมาเรียนรู้อริยสัจสี่ รูปนามขันธ์ห้ากายใจบ่แม่นเฮาเนี่ย เพิ่นมีความรู้หม่องนี้เพิ่นเผยแพร่หม่องนี้เฮาได้มาเรียนรู้เฮาเข้าใจเฮาก็เห็นทุกข์เห็นเหตุของทุกข์ เห็นกรรมว่าโอ้เฮ็ดบุญบ่ได้ขึ้น สวรรค์เฮ็ดบาปไปตกนรกเนี่ยเสือกฎแห่งกรรม ห้ามฆ่าสัตว์ห้ามขโมย ห้ามเว้าขี้โตนินทา คำหยาบคายมันเฮ็ดให้ทุกข์ในใจ โอ้กรรมมีดีนี่เฮ็ดให้เฮา เห็นทุกข์กรรมดีให้เฮาเป็นสุขแต่มันก็คือกรรม มันคือกรรมคือต้องเวียนว่ายตายเกิดไปตามกรรมสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเนี่ย ต้องเกิดคือเก่าเนี่ยเฮ็ดแนวใดใส่จึงบ่มาเกิดเนี่ยมันก็สิเกิดความเห็นในสัมมาทิฏฐิ ทางพ้นโลก สนใจในอริยสัจสี่มันหูทุกข์เหตุของทุกข์โอ้คือกิเลสเนาะตัวนี้เนาะโอ้เฮ็ดให้เฮาได้ทำกรรม ให้ก็รับกรรมไป เฮ็ดแนวใดบ่มีจังบ่มีกรรมบัดนี้โอ้บ่มีกรรมคือปฏิบัติให้มันเป็นธรรมแหละให้มันเป็นธรรม ยังมีเฮาเฮ็ดกรรม ก็นี่แหละสอนปฏิบัติธรรมเนี่ย หนังบ่มีเฮาหนังนี่เด้ ถ้ามีเฮาก็มีกรรม เฮ็ดหยังไปเฮายึดเฮาพอใจบ่พอใจก็เป็นกรรมเห็นบ่เฮ็ดกรรมอยู่ตลอด คนบ่ได้สัมมาทิฏฐิคนบ่ได้ศึกษาธรรม เดี๋ยวก็พอใจคนนั้นบ่พอใจคนนี้อันนี้ก็นั่นแหละกรรมกรรมเกิดจากอุปทานขันธ์ที่มีกู เนี่ยบ่พอใจก็แสงเขาด่าเขาก็มี พอใจก็ฮักกันแพงกัน โพดี โพได้เงินถือเลขถือหวยเพิ่นว่าดีใจ ฮักหลายแพงหลายย่อๆดากดมเบิ่งเด้เพราะว่าแพงหลาย ไปแนวนั้นได้คน มันยึดกัน มาสั่งกันกับมีจะเผาไปเผาผีดอกเพราะว่า หน้ากูจะบ่มองขี่รถกายกูจะมองคนเฮือนมันเพราะว่า สั่งกัน เนี่ยแหละกรรมทั้งนั้น ความยึด เนี่ยศึกษาธรรมเนี่ยมันโอ้เฮ็ดให้เฮาคลายความเห็นผิดในใจเจ้าของ ฟังธรรมมันก็เกิดสัมมาทิฏฐิเห็นบ่ความเห็นที่ถูกต้องในคำสอนพุทธศาสนาโอ้วัดว่าเพิ่นมีให้เฮามาเรียนรู้ความจริง บุญ บาปโอ้มันเป็นเรื่องของโลกสัตว์โลกโอ้เฮาบ่อยากตกนรกเฮาก็เฮ็ดความดี เว้าดีให้กัน ทำความดีต่อกันสงเคราะห์กัน รักษาศีล การภาวนากันนี้แหละจะพาหลุดพ้นตัวนี้ ตัวเรียนรู้กายใจมีแม่นเฮาเนี่ย ความรู้สึกสุขทุกข์ในใจก็บ่แม่นเฮาเนี่ยศึกษาไปแหละ พิจารณาไปแหละ มันบ่ได้แม่นเรื่องยาก มันยากมันบ่ได้มาเรียนนั่นแหละมันบ่ได้ศึกษา ฟัง ธรรมวิ่งเข้าใจก็ ทดท้อท้อแท้ นั่นแหละจังว่ามันต้องอาศัยความอดทนจักหน่อยแหละกิเลสมัน มียอมเนี่ยในใจเจ้าของ ความจะได้ดีมีเป็นความจะได้เสพนะกิเลสนะมันมัก หลงไปแนว ต้องมีเหยื่อให้มัน ได้เสพหาเหยื่อให้กิเลสมันเป็นทาสของมันเฮาบ่รู้หูโตเห็นบ่ จะมีความสุขกับอันนั้นอันนี้เนี่ยอันนี้แหละก็หาเหยื่อมาป้อนให้มันกินให้มันก็กินแล้วมันก็ว่าสุข ในทางธรรมแล้วบ่มีไผสุขบ่มีกูสุขกูอยู่แต่ที่ใดอิหยังคือกู สอนมันตัว มันหูใดอยู่ อันนี้ว่า สอนป้อนแต่ข้อมูลกิเลส ป้อนบ่ป้อนข้อมูลทางธรรมเข้าไป ธรรมนี่บ่แม่นเฮากายใจ ในทางกิเลสเพิ่นว่าเฮาแม่นบ่เนี่ย เฮาคือจนแท้เขาคือรวยแท้เนี่ย เฮาคือขี้ร้ายเขาคือหล่อแท้เขาว่า เขาคืองามแท้เฮาคือ ดำคือลืออยู่ ไปเปรียบเทียบแล้วก็ทุกข์เจ้าของ ศึกษาเบิ่งแหละ ดำหล่อสวยขี้เหร่รวยจนสุดท้ายก็ตายคือกันหมด ถ้ามีความยึดเบื้องเข้าไปในใจเจ้าของเบื้องมีความสุขทุกข์อารมณ์ต่างๆนะ มันอยู่ในใจนั้นหมด ความเห็นเพิ่นเรียกว่าความเห็นเป็นปัญญา สัมมาทิฏฐิคือปัญญา ปัญญาประเสริฐกว่าทรัพย์ปัญญาคือแสงสว่าง ปัญญามันยิ่งใหญ่เนี่ยปัญญาในทางธรรมนะมันปัญญารู้จำรู้เก่งเรื่องราวอีหยังในโลกนะ ปัญญาคือการเรียนรู้ธรรมชาติของใจเนี่ย อยู่กับธรรมชาตินี้ไปแบบหมดสุขทุกข์นะ มาเข้ามาวัดเราก็ต้องเรียนรู้อันนี้แหละ แก่นสารสาระที่แท้จริงนี่แหละ บวชมาหลายมอง ครูบาอาจารย์มันก็ไปในทาง ฤทธิ์ทางของขลัง วัตถุมงคลก็หลาย เฮานี่มันอยู่กับวัตถุมงคลมา ทุกมื้อนี่ก็โอ้ยอาศัยอันนั้นล่ะ บางทีอาศัยครูบาอาจารย์นั่นล่ะ เฮ็ดวัตถุมงคลเพื่อว่าที่สร้างนั้นสร้างนี้ฮะ นี่เนี่ยคนนะ มีวัดมา แล้วมาเฮ็ดเหรียญ ให้บูชาเพิ่นว่ามันก็ขายฮะละเอามาบูชาเพิ่นเลย เอาหลวงปู่ ครูบาอาจารย์มา เอามวลสารนี่อย่างนี้หามาว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มวลสารหยังมันคือธาตุ สักว่าธาตุเท่านั้นแหละ มีประโยชน์อย่างมีประโยชน์ในการที่จะ น้อมใจไปเข้าถึงธรรมคือครูบาอาจารย์เพิ่นพาปฏิบัติ พระพุทธเจ้าเพิ่นพาเดินทางใด เพิ่นพาลงในวัตถุบ่ คำว่าวัตถุมงคลเป็นมงคลมงใดวัตถุนั้นน่ะ มงคลก็มงคลที่ใจเนี่ย ไม่แม้นมงคลว่าได้มาแล้วเอามาป้องกันนี่อย่าง เอามาเสริมบารมีบารมีอย่างก็คือใจเฮ้ย ก็คือให้ใจนี่มันมีกำลังในการทำความดี วัตถุมงคล รูปภาพต่างๆพุทธรูปเนี่ยไม่ได้แม้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งที่เฮากราบไหว้เพื่อระลึก ให้เกิดบารมีในใจเนี่ยเกิดฤทธิ์ในใจเนี่ย <laughs> เกิดศรัทธา ความเพียร เกิดการเห็นทุกข์เห็นเหตุของทุกข์เห็นอริยสัจสี่ฮะล่ะเกิดความ โง่เกิดความเห็นว่าโง่เพราะว่ามีตัวตนโอ้พระพุทธเจ้าเพิ่นบ่โง่แล้วครูบาอาจารย์เพิ่นบ่โง่แล้วเพิ่นบ่ทุกข์ เพิ่นบ่สุขพร้อมแล้ว เพิ่นบ่มีตัวตนแล้ว เนี่ยจุดมุ่งหมายนี่ต้องอธิบายแน่นี้ แม้นว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ ลงกันคน โอ้รุ่นนี้บ่ธรรมดาได้เหรียญเนี่ยรุ่นแรก ราคาเป็นล้านผมพะนะคุยกันเป็นนั่นน่ะพระก็ได้ เอาเหรียญมาซ่องเบิ่ง ซ่องเบิ่งหยังล่ะ มวลสารนี่หยังนอของแท้อยู่บ่นอของแท้ อีหยังคือของแท้ล่ะ มงคลแท้อยู่ไสล่ะ เอาก็อยู่ที่ใจเป็นมงคลเด้ ใจที่บ่มีกิเลสนี่เด้ บูชาเหรียญก็โกงกัน พระเซียนพระว่าแนวนี้ไหม <laughs> เซียนพระว่า โอ้ เซียนพระนี่พระเนี่ยได้คือเก่งได้พระ พระเอียง พระปลอมนั่นแหละ พระแท้มันต้องตั้งแต่พระโสดาบันนั่นพระแท้นะ เฮานี่พระปลอมกันอยู่ดอก สมมติเป็นพระอยู่ดอก ห่มผ้าเหลืองนี่ก็ได้ เหมือนพระแท้ดอก วิสาขายังเป็นพระแท้กว่าอีก พระโสดาบันนั่นแหละ ตกกระแสของพระ คือกิเลสมันลดลง พระแท้ ไม่ได้อยู่ในชุดเหลืองชุดขาวชุดแดงชุดเหี่ยงใด มันอยู่ในใจนะได้พระ ผู้ประเสริฐนะ บ่มีความโลภความโกรธความหลงนะ มันไผก็เป็นพระได้นั่นแหละ มีพระเต็มข้อก็ว่าดีบ่ มีมงคลหลายบ่ มีพระพุทธรูปเต็มวัด โอ้ย วัดนี้มีมงคลหลายบ่ สร้างใหญ่โตเป็นมงคลอีหลีบ่ มีเหรียญหลวงปู่หลวงตาพุทธรูปเต็มวัด เข้าถึงธรรมอยู่บ่ล่ะ เข้าใจคำสอนพุทธเจ้าอยู่บ่ล่ะ เข้าใจอยู่บ่หลวงปู่หลวงตาเพิ่นสอนหยัง เอาเหรียญเพิ่นมาเขียนคอ เอารูปเพิ่นมากราบมาไหว้น่ะ เพื่อหยัง นี่แหละบ่เข้าใจจุดประสงค์ ครั้งพุทธกาลบารมีสิจะอยู่ไส รูปแม่นบ่ พระพุทธรูป ก็มีมาเป็นชื่อนี่ล่ะ เพื่อเฮาระลึกถึง บูชาพระรัตนตรัย ระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า เพิ่นพ้นบ่มีทุกข์แล้ว คุณสมบัติหม่องนั้น ที่เฮากราบไหว้น่ะ เฮาเฮ็ดแนวใดเฮาจั่งพ้นคือเพิ่น เฮาจั่งบ่ทุกข์คือเพิ่น นั่นแหละก็ปฏิบัติตามคำสอนเพิ่นเนี่ย แม้นมาเอาดอกไม้ธูปเทียนบูชาถวายข้าวพระพุทธ คือว่าหั่นล่ะ อ้อนวอนจุดธูปจุดเทียน สวดมนต์ คาถานั้นคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์ มันแปลว่าหยังที่ท่องกันมานะ เห็นบ่ คันบ่มาแปลก็บ่เข้าใจ ก็คิดว่าศักดิ์สิทธิ์ บางหม่องก็ว่าอย่าไปแปลดอก มันบ่ขลัง เพิ่นบอกว่า ต้องสวดบทแบบบ่ต้องแปลเนี่ยนี่แหละ ถ้าแปลแล้วมันฮู้ความหมาย มันบ่ขลัง เพราะว่า <laughs> เยอะมันขลังศักดิ์สิทธิ์ ท่องอยู่จักเก้าจบ เพราะว่าได้ลง ต้องมีเลขเก้าพร้อมได้ เห็นบ่ เก้าจบ 109 จบ เนาะ ท่องเข้าไป เมื่อยก็มี ท่องจนเมื่อยแหละ อิติปิโสหมดคืน เอาเข้าไป สอดแจ้ง เป็นจั่งใด ชีวิตดีขึ้นบ่ รวยอยู่บ่ โอ้ รวยดี รวยได้ล่ะ ข้าน้อยรวย <laughs> รวยแล้วแนวใดล่ะ มีความสุขจากอีหยัง กับสังขาร ตายบ่เจ้าละตายอยู่ได้เจ้าเนี่ยแม่นบ่ ทุกข์อยู่บ่สิตาย นั่น วิชาพระพุทธเจ้าเนี่ยมาสอนให้เฮาเรียนรู้ แก่เจ็บตายความพลัดพรากต่างๆกรรมต่างๆเป็นธรรมดาธรรมชาติตามเหตุปัจจัยเขา เจ็บบ่มีเฮาเจ็บ ตายบ่มีเฮาตายพลัดพรากบ่มีเฮาพลัดพรากจักอีหยังดอก มันมีมาแล้วก็หมดไปเป็น เหตุปัจจัยธรรมดา ที่มาว่าได้หลายนะโอ้ยบารมีหลายบ่ไอ้น้อยบารมีน้อยมีโซโกบ่ เฮ็ดอย่างได้หลายๆเพราะว่าเก่งนั่งได้โดนก็ว่าเก่งสวดมนต์ได้หลายก็ว่าเก่ง มันยึดไปในการกระทำต่างๆนี่แหละเพิ่นเรียกว่ากรรม เห็นอยู่บ่เข้าใจอยู่บ่กรรมนะ กระทำด้วยการมีเรา ทำเนี่ยบัดนี้ก็เฮ็ดไปแต่บ่มีเฮาเฮ็ดนั่นก็ง่ายแท้แค่บ่มีเฮานี่ปฏิบัติธรรมนะ <laughs> ง่ายแท้นี่ ทำเหมือน ทำไปไม่มีเราทำเนี่ย แต่ว่ามันยากที่บ่เข้าใจหั่นล่ะ บ่มีเฮาเฮ็ดแนวใดเพราะว่ามันหยังคือว่าบ่มีเฮาเฮ็ดเพราะว่า เอ้าก็มันเป็นธรรมะ นี่เนี่ย นั่นแหละจังว่ามันกิเลสมันบ่ยอมดอกเฮ็ดหยังเฮาต้องได้ เฮ็ดบุญเฮาก็ต้องได้บุญ นั่นแหละจังว่าเบิ่ง สถานการณ์คุยกับผู้ใดก็เบิ่ง พุทธเจ้าเพิ่นจังเบิ่งว่า ระดับคนในนี้ต้องเว้า ธรรมะส่ำใดให้เขาฟังว่าได้แค่บุญ ก็เขาก็เอาเฮ็ดไปตามบุญ คือคนมาเฮ็ดสร้างกุฏิเอาเขามีเจตนาสร้างกุฏิสิให้เขามาเฮ็ดกฐินก็มีได้อีแหละ มันมีเจตนานั่นนะมันยึดแนวนั้น คนมันต้องมี ความเห็นที่ถูกต้องเขาไม่ได้มีความเห็นว่าเฮ็ดหยังก็ บริจาคมาก็สงเคราะห์ทั้งหมดในวัด แต่วันนี้มันยึดเด้ จะไปเฮ็ดกฐินไม่ได้จะมา น้อยเยอะปกติจะไปเฮ็ดกฐินได้เนี่ย ยึดได้คน กฐินไปเฮ็ดอะไรมันก็ไม่ได้ <laughs> มันก็เป็นบุญหมดแหละ แต่ว่าในทางธรรมนะที่ว่ากฐินผ้าป่าหรือ ว่าผ้าป่าหรือกฐิน ก็คือการมาทำบุญนั่นแหละอาศัยกิจกรรมตรงนี้ บริจาคปัจจัย บริจาคผ้ากฐินกันแม่นบ่ก็เลยมีบริวารกฐินก็คือ ปัจจัยต่างๆ ใจทายทานต่างๆ เพื่อมาอนุเคราะห์สงเคราะห์ผู้ที่อยู่วัด ไม่ได้แม้นว่ามา แข่งขันกัน ได้เงินหลาย ก็ว่าได้ บุญหลาย บารมีหลาย หลวงพ่อวัดนี้คนมาหลาย อาจารย์วัดนั้นบ่มีไผถวายเลย บ่มีกฐินเลย ให้เห็นบ่ <laughs> ปีใดบุนี่ พระบ่มีกฐินมาให้คนสงสาร ก็เลยไปทำบุญ โอ้ ได้เป็น20 20 ล้านพอ <laughs> อันนี้ก็มีนะว่า โอ้ย พระก็ได้ บวชมาหากฐินบ่ บวชมาสร้างบ่ หรือบวชมาหยังน่ะ ต้องหาจุดหมายเจ้าของ ถ้าเข้าใจคำสอนพุทธเจ้ามันก็อยู่ไป ผมมีข้าวฉัน มีข้าวกินนี่ เบิ่งกายเน่าๆไปละ เบิ่งใจที่มันวุ่นวาย วุ่นวาย จะได้ดีมีเป็นหยัง เอาหยัง สิเอาหยัง เอาไปหยัง เนี่ย เอาฉันมีแฮง มีกุฏิอยู่ พออยู่ได้ปัจจัย สบายแหละเนี่ย อย่างว่ายุคนี้มัน สุขสบายกว่ายุคก่อน ครูบาอาจารย์เพิ่นลำบากไฟฟืนไฟฟ้าก็ยะ น้ำทาก็ไปตักหิ้วหาบคือกันแต่กี้ นั่น เฮาโชคดี เฮาได้เจอในยุคที่ลำบาก แล้วก็เจอในยุคสบาย ก็มาพิจารณาทบทวนเบิ่ง เฮาสิต้องการหยัง ทุกข์กว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว แค่นี้ น่ะ มันก็อยู่ได้ตัวเนาะ ก็เอามาสอนเจ้าของเนาะ ดิ้นรนหยัง ไปแข่งกับไผ สิเอาหยัง สุดท้ายก็บ่มีเพิ่นได้หยังไปดอก คือปัญญาตรงนี้แหละ คือกำลัง ใจ คือบารมีตรงนี้แหละ กิเลสมันก็ มายั่วมายวนให้ละ นี่เฮาจะได้ดีมีเป็นแบบ สบายสบาย เปรียบเทียบวัดนั้นวัดนี้ไปช่วงนี้นะ เพื่อแล้วได้กฐิน ได้เงินหลายเนาะ ว่า โอ้ย ดีใจนำ เพราะว่าเขาได้หลาย <laughs> ได้น้อยแท้ เพราะว่า โอ้ย สวยนั่นเลยเนาะ อยู่ โอ้ย พระ ทุกข์ บวชเข้ามา โซตายไปนั่นเลย นะ ปฏิบัติตามคำสอนพุทธเจ้าตัว นั่งภาวนาไปละ เบิ่ง ชีวิตมันดิ้นรนย้อนกิเลสตัณหา มันทุกข์ย้อนบ่เห็นเหตุของทุกข์ไปละ นี่แหละกิเลส เลยสร้างกรรมขึ้นมา ปรุงแต่งขึ้นมา บ่เห็นสังขาร ความรู้สึกนึกคิด คิดขึ้นมาแล้วก็ดับ คิดขึ้นมาแล้วก็ดับ มันก็กลับมาคิดอีก ก็ดับอีก อยู่หั่นแหละ วนอยู่ วนอยู่กับความคิด แต่ก็บ่ฮู้ว่าคิด เห็นบ่ บ่รู้ตัว คิดไปแล้วก็สุขไป ทุกข์ไป ก็ดับไป อยู่นั่นนี่ โอ้ มันเป็นแนวนี้ได้กิเลสนี่ วน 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 วนอยู่ กิเลสกรรมวิบากวนอยู่ คิดดีก็ว่ามีความสุข กรรม รับผลกรรมไป นั่งเบิ่งความเป็นจริงแล้วมันบ่มีหยังให้ยึดมั่นถือมั่นหยังดอก ทุกอย่างมันดับของเขา บ่ต้องเฮ็ดหยัง บ่ดีใจบ่เสียใจกับหยัง นี่แหละ แยกแยะให้มันถูกต้องระดับ มาสติปัญญาเจ้าของก็พัฒนาขึ้นมาตั๊ว มันจะได้บุญจะได้อิหยังไปหยัง ฮู้อยู่ดอกความดีมันเป็นแนวใด ก็เฮ็ดความดีไปตามกำลังเจ้าของ